โดย
ได้มาฮอดจอดถึงไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ
คือหลายๆ เอฟ ซี ก็คือสิฮู้แหละเนาะก็คือน้องเม็ดพี่น้องเอ้ยอ่า
โดย
อืม
มา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศและต่างประเทศกะ สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวคำไพบ่าวลาวคนกู่คนเซโนคนบ้านป่าอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ดีเนาะทางบ่าวคำไพก็สิได้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมยามน้องสาว มิตรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทางบ่าวคำไพก็สิ ได้มาเยี่ยมยามน้องเพิ่น ก็เป็น ครั้งที่สองเนาะ มื้อนี้ก็มาพร้อมทีมงานพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮู้ว่า เพิ่นสิอยู่หรือบ่เนาะไปเข้าไปเยี่ยมไปยามไปถามข่าวเพิ่นเลยเนาะ ทางนี้ก็ ทีมงานบ่าวลาซันมากับบ่าวลาซันสบายดีบ่าวลาซัน
สบายดีสบายดีสบายดี
โดยโดย อันนี้ก็คือบ่าวศรีราชคนรอพี่น้อง
โดยสวัสดี
โดยสบายดี ไปเขาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องมิดเลยเนาะพี่น้องว่าหลายแต่ก็มันยาวมันยืดเปิดผมไม่คอไปให้หลายเนาะ
อืม โดย
ได้มาฮอดจอดถึงไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็
คือหลายๆ เอฟ ซี ก็คือสิฮู้แหละเนาะก็คือน้องเม็ดพี่น้องเอ้ยอ่
โดย
อืม
ามาบัดนี้
มาฮอดมาบัดนี้งามกว่าเก่าพี่น้องอืมป้าผัวน่ะงามโลดเพิ่นว่าเนาะ
มามันแฮงงาม <laughs>
อ่าก็สิประมาณนี้ก็เว้าหยอกเว้าคำกันไป มาฮอดจอดถึงก็ก่อนอื่นก็ขอสบายดีน้องมิตรสบายด
อ่าก่อนอื่นก็ โดยสบายดี
สบายด
สบาย
ีสบายดี
ี
โดยก็คือน้องเม็ดนี่ก็ว่าเป็นสาว อ่า
สาวโสด
สาวโสดคนหนึ่งเนาะ
โดย
สาวโสด
สาวโสดแม่ห้าง
โสดจริงๆไม่ห้าง
เออโสดรอบสอง
กะ อายุประมาณจักปีน้อง
สิบเก้าปีแล้ว
โอ้สิบเก้าปี
อ๋อสิบเก้าปี
กะยังกะยังบ่ทันฮอดเช้ากับยี่สิบเนาะบ่าวสีกะสิประมาณนี้เนาะ
โดยโดย แม่น
เช้ากับบ่ทันฮอดยี่สิบกับบ่ทันฮอดพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่นตั้ง
กะสิบเก้าคนคอด แต่บ่ทันฮอดเช้า
หลายๆคนก็คือสิฮู้เนาะหลายๆคนก็ยังบ่ฮู้ก็
โดย
คือชื่อน้องเม็ดอ่าสาวโสดแม่
แม่น
ห้างน้อยอายุสิบเก้าปีพี่น้องเอ้ย
บ่ทันฮอดเช้าเนาะ
แม่นก็คือ
อ่า
น้องเม็ดไปทางใดมื้อนี้
มื้อนี้ก็มาแต่นาลุง
มาแต่นาลุง
แม่น
โอ้ไปเล่นบ่
แม่น ก็บ่ได้ไปเล่นนำเพิ่นโดนแล้ว
โดย ก็ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเนาะ
อ๋อ
โดย แม่น
อืม จังไดบรรยากาศตอนเที่ยงเข้ามานี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังเนาะ
หรือว่ายังทันได้กินอยู่
ยังบ่ทันกินเนาะ
อ่า
แม่น
โอ้
เหมาะเลยเนาะทีมงานเฮา
เออ
มอเลยทีมงานเฮาไปท่าน
<laughs> ได้หยังเนาะกินมื้อนี้เนาะ
อ่าว่าหยอกกันพี่น้อง
กินคือกัน
ก็ยังบ่มีเนาะ <laughs> ยังบ่มีหยัง
ยังบ่ทันมีบ่
โดยแม่น
โอ
ว่าจะมา
้
มาชิมสีมือให้น้องมิตรตำหงได้มื้อนี้
อืม
อ่า
ทางทีมงานเขาก็โอ้สิตำหงน้ำไปเพื่อนน้องมิตรก่อนนะว่าซั่น
เราไปแล้ว
ก็เลยได้พากันแวะมา
โดย เอาทีมงานไผยังบ่เคยเข้ามาถ่ายก็ลองทักลองถามเบิ่งทางน้องมิตรเนาะ
โดย
ถามอ่าเรื่องราวคร่าวๆหรือว่า ไผยังบ่ทันฮู้
สอบถามน้องมิตรได้เนาะ
ถาม
โดย
เนาะ หากซั่นขอโทษถามกันเด้อ ว่า
โดย
คือคุมื้อนี้หั้นมีคนคุยคนหยังแล้วบ่
โดย อันนี้ก็น้องก็คุยไปเรื่อยเรื่อยซะก่อนเนาะน้องก็ยังบ่ได้ทันตกลงว่าอยากมีบอกมีแฟนดอกเนาะน้องขอคุยไปเรื่อยเรื่อยซะก่อน
เออ อื ม
แม่
เจ้าๆ
น
แต่ยังบ่ทันอั่นพ้อคนรู้ใจว่าซั้นซะเนาะ
แม่น
เออ แต่ว่ามีผู้โทรเข้ามาคุยฮักแพงกันนี่ก็ก็มีอยู่เนาะ
อืม
มีเนาะ
เออ
มีไปเรื่อยเรื่อยเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าคุยไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่า
แม่น
ย้านว่าอั่น บางเทื่อเรามาบัดนี้ย้านว่าอั่นมีผู้ถูกใจแล้วบัด โอ้ บ่อยากให้ถ่ายแล้วอะเนาะ เราย้านแนวนั้นหั้นนะ
แม่น
บัดนั้นก็บ่มีเนาะคือน้องนี่ก็ขอคุยไปเรื่อยเรื่อยซะก่อน
แต่ว่า ยังบ่มีซั้นเนาะ
เพราะว่าน้องก็
โดย
อยากอยู่กับแม่ซะก่อนเนาะ เบิ่งแยงลูกแหน่ว่าซั้นนะ
อ๋อ
แม่น
หาของอยู่ของกินว่าซั้นน่ะ
โอ
ก็คือ
แบบก็ยังบ่พร้อมว่าอยากมีคู่มีเคียง
้
น้องว่า
อืม
แม่นเพราะว่าชีวิตครอบครัวเราก็ยังลำบากอยู่
แม่น
ยังบ่พร้อมที่จะอั่นสร้างเนาะ
แม่น
แม่นนี่ก็เห็นใจทางน้องมิตรอยู่ก็เคยช้ำอ่าแบบว่า
เคยผิดหวังมาเนาะเออ
ผิดหวังมาพี่น้องเอ้ยโดย
เคยผิดหวังมา
ก็มันบ่แม่นว่าบ่อยากคุยเนาะก็คุยไปเรื่อยๆอยู่คุยได้อยู่แม่น
แม่น แม่น น้องก็คุยไปเรื่อยเรื่อยซะก่อน
อ๋อ
โอ้ลมกันไปเรื่อยเรื่อยหั้นแหละ
โดยโดย อ่าทางลูกไปไสมื้อนี้
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่เนาะ
แม่น
อืมก็เลยมา
เพิ่นก็เลยเมือ
เมื่อบ่เห็นแล้วก็เลยกลับเนาะก็เลย
<laughs>
แม่น
เมือพี่น้องเอ้ย
มาพบเนาะ
แต่ว่าเรามานี่ก็โชคดีอยู่
ถือว่าเราโชคดีอยู่เดะมายังพบเพิ่นเนาะ
แม่น
มาถึงตอนเพิ่นมาว่าซั้นซะ
<laughs> แม่น
มา
ถือว่าน้องมิตรนี่ก็แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็ไปทางใด
แต่มื้อแต่ละวันน้องก็ไปหาหน่อไม้แหน่ หาเลาะขุดกบขุดเขียดนั่นแหละ
อืม
ตามประสา บ้านนอกบ้านนา
แม่นบ้าน
อ๋
เรา
นอกบ้านนาเราเนาะ
อ
แม่น
ก็หาอยู่หากินนั่นแหละ
อืม
แม่น
พี่น้องเอ้ยอืม
ขุดมาแล้วเอาไว้กินเองบ่หรือว่าขาย
ขังไว้เนาะ ขังไว้ให้ลูกให้หลานเพิ่นโรงเรียนเนาะ
ขังไว้ โอ
แม่น
เวลาเพิ่นขึ้น้มาเดี๋ยวจะบ่มีของอยู่ของกินให้เพิ่นหั้นนะ
อื
โดย
ไคแหน่แต่เพิ่นขึ้นมาแบบ
ม
เออ แกงกบแกงเขียดบ่ว่าซั้นน่ะ
ก็คือในเรือนเจ้านี่ก็อั่นมีหลานจักคน
อ๋อ
มีหลานสามสี่ทั้งลูกน้องเนาะ แล้วก็น้องชายน้องสาวเนาะ
อ๋อ
แล้วก็มีอ้ายผู้หนึ่ง
อืม
โดยโดยโดย
อ้ายผู้หนึ่งเพิ่นไปเฮ็ดเตาแล้วนะ
ก็คือเพิ่นนอนอยู่นาพุ่นอยู่เตาพุ่น
แม่น นอนอยู่โคกอยู่ป่า
โดยก็คือเพิ่นเฮ็ดเตาอั่นขายบ่
แม่น เพิ่นหากำลังสิไปเฮ็ดหั้นแหละเนาะ
เฮ็ดถ่านขาย อ๋อโดยโดยก็คือทางน้องหาเงินหาคำได้ได้จ้ะปัจจุบันนี้
คือน้องนี่ก็ <laughs> ยังบ่รู้เนาะ แต่ว่าเบิดสิ้นเดือนนี้น้องก็สิเฮ็ดบัตรลงไปทำงานแล้วเนาะ
โอ้ก็คือเจ้าสิลงไทย
แม่น
เป็นจั่งใดได้การได้งานแหน่บ่
ก็ได้แล้วเนาะ น้องก็เลย เออท่าแต่ว่าเฮ็ดบัตรอย่างเดียวเนาะ
อืม ในการลงนี่ก็มีแบบพี่น้องบ่หรือว่าเอื้อยอยู่พู้นบ่
มีเอื้อยเนาะ มีเอื้อยอยู่พู้น
อ๋อ โดยโดยโดยก็ว่ารู้จักเคยลงอยู่แล้วน้องมิตรก็
เคยเนาะ แต่ว่า <laughs> ก็โดนแล้วเนาะ
<laughs>
แต่นี่ก็แบบ เออ ลงแบบเดี่ยวๆนี่ก็คิดย้านอยู่เนาะ
อ๋อ
อืม
โดย ถ้าลงไป เอฟ ซี อยากพ้ออยากเห็นนี่ก็น้องมิตรนี่ก็ให้ไปหาอยู่บ่หรือว่าแนวใด
โดย มาลิ้นมายามได้เนาะ
เนาะหรือว่า เอฟ ซี ก็มีหลายคนอยู่ถามที่ว่ามีเคสหนึ่งที่ลงไทยแล้วก็อ่าโทรเข้ามาถามว่าอยากไปเล่นไปหัวบ่แล้วก็ฝากให้ถามมานะส่วนหลาย
อ๋อ โดย
ว่าทางน้องมิตรกันว่าลงไทยก็ให้ไปหาได้อยู่
แม่น มาเยี่ยมมายามน้องได้
โดย
มาเล่นได้เนาะ มาเบิ่งก็ได้เนาะว่าหน้าตาน้องนี่เป็นแบบใดเนาะ มันสิคือบ่ว่า
เออ
แม่น
ในกล้องโทรศัพท์เนาะ
กับตัวจริงอะเนาะ
แม่น
แม่น
ว่าสิคือกันอยู่บ่
แม่น
บางทีตัวจริงอาจสิงามกว่าเนาะ
เออ
<laughs> นี่ก็บ่รู้คือกันเนาะ
เออ
โดยทางเราเข้ามานี่ก็อ่ายังไผเด้ยังบ่ได้เข้ามาทักทายทางน้องเพิ่นมาใต้บ่
ว่าอย่างไรบ่ใต้เอกสิทธิ์เจ้านั่นมีคำถามสิถามน้องอีกบ่
โดยยังเงียบกริบ
คือบ่าวใต้เพิ่นมาเห็นความงามของน้องมิตรเพิ่นก็ปากบ่ออกพี่น้องเอ้ยก็บ่มีคำถามเนาะบ่าวซีทางเฮาก็
หากเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์แล้วแล้วบ่สิลงไทยนี่นะ
ก็ยังเนาะ น้องก็ท่ารอเงินเบิดสิ้นเดือนนี้เนาะ
โอ
เพราะว่าท่ารอเงินเอื้อยซะก่อน
้ ถือว่าให้เอื้อยฝากมาและสิเฮ็ดบัตรลงไทย
แม่น
อืมคือว่ารอสิ้นเดือนพู้นแหละเนาะ
แม่น
ถือว่ายังโดนอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นต้นอ่าต้นเดือนอยู่พี่น้องเอ้ย
ต้นเดือนอยู่เนาะตอนนี้ก็
แม่น
อืม
อืมถือว่าลงไทยนี่ก็หาเงินเลี้ยงลูกหั้นแหละเนาะ
แม่น แล้วก็อยากฝากมาให้แม่แหน่เนาะ เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเวลาข้าวเราเบิดก็ไคแหน่ แต่ว่าเราหาเงินได้เนาะ
โดยเอ้า
ไคแต่แบบเราอยู่ล้าล้าเนาะ
คือน้องไปนี่ลูกเต้าเด้บัดนี้อยู่นำไผ
โดย
อยู่นำแม่กับอ้ายเนาะ ให้แม่กับอ้ายเบิ่งท่า
เออแม่เบิ่ง
อ๋อถือว่ามีอ้ายอยู่กับแม่
แม่น
โดยโดยโดย
ถ้าว่ามีแต่แม่นี่น้องก็บ่กล้าปะไว้เนาะ
แม่นแม่ก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
ทางแม่ของน้องนี่ก็อ่าเฒ่าพอสมควรอายุจักปีแล้วของแม่เจ้า
กับเด็กน้อยก็หลายแหน่เด้ครอบครัวเพิ่นเนาะ
อืม อายุแม่บ่
โดย
อันนี้น้องก็บ่รู้เนาะ บ่ได้สู่ถามเพิ่นเนาะ
อืม
แม่นส่วนใหญ่เราสิลืมเดะบ่าวศิลาก็เคยลืมคือกันอายุของแม่
แม่น
ส่วนใหญ่สิบ่รู้ดอก
เออ
ทั้งพ่อทั้งแม่ถ้าไผถามว่าอายุทั้งพ่อทั้งแม่จักปีนี่ก็ตอบยากอยู่เนาะ โดยทางเราก็เข้ามานี่ก็อ่าบ่อยากรบกวนทางน้องพอปานใดเพราะว่าทางน้องนี่ก็ทันได้กิน
โดย
อืม
ข้าวกินน้
แม่น
เจ้า
ำแม่นก็เรื่องราวชีวิตของน้องนี่ก็ถ้าไผเข้ามาหรือว่ายังบ่ทันรู้จักก็อ่าลองเลื่อนเบิ่งพี่น้องเอ้ยทางบ่าวศิลาเนาะหรือว่าหลายๆช่องก็คือเรื่องราวของเรานี่ก็ก็คือส่วนใหญ่เขาเข้ามาถ่ายน้องนี่ถ่ายแบบใด
แม่น ก็มีแต่ เออ ถามว่า <laughs> มีคู่แล้วบ่ มีคู่มีเคียงแล้วบ่ว่าซั้น
โอ
อืม
อื้อ
แบบลักษณะแบบว่าเปิดใจบ่เขาเข้ามา
ก็แม่นเนาะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่า เออ เขาว่าน้องมิตรเปิดใจแต่โดนแล้ว คือบ่มีแบบผู้บอกผู้บ่าวเนาะ แบบว่าบ่มีคู่มีเคียงคือ
เจ้า
โดยโดยโดย
หมู่ว่าซั้นนะ
เอ่อ
ก็เพราะหยัง เพราะว่าน้องก็เลือก
อืม
เออ แบบว่าอยู่ธรรมชาติดีกว่าเนาะ
อืม
ก็บ่แม่นว่าเราเลือกเนาะก็แบบว่าเราคุยได้
แม่น แม่น
แต่ว่าหาคนที่จะ อั่น จริงจังหรือว่าคนถูกอกถูกใจไปก่อน ถือว่าคุยได้ก่อนเนาะ
แม่น เพราะว่าหยัง เพราะว่าลางเทื่อน้องคุยแต่คนก็แบบ ลางคนก็คุยกับเราประมาณได้มื้อหนึ่ง
แม่น
เขาเจ้าก็บ่คุยแล้วบัดนี้เงียบแล้ว
อ๋
โดย
อือ
อ
โดยโดยโดยส่วนหลายมันสิมีแนวนั้นเนาะ
และ แต่ตอนนี้ก็ยัง
แม่น
ตอนนี้ก็ยังเปิดใจอยู่บ่
แม่น น้องก็เปิดใจอยู่เสมอเนาะ
อ๋อก็เปิดใจอยู่
อืม
เปิดใจแต่ก็เปิดไฟเขียว
ตลอดเนาะ
ส่วนใหญ่นี่
ตอนนี้ยังเปิดไฟ
อ๋อ
สิเป็นอ่าหนุ่มทางใดโทรมา
เขียวอยู่
ฝั่งลาวเราบ่หรือว่าฝั่งไทย
ฝั่งลาวก็มีเนาะ ฝั่งไทยก็มีเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
ถือว่าเพิ่นโทรมานี่ก็รู้จักหั้นแหละเนาะ อยากรู้จักหรือว่า
แม่น
อ่า ถาม อืม เป็นจั่งใดเนาะ เอฟ ซี โทรมาแล้วก็มิดหายนี่เนาะ
เออ
<laughs>
โทรเข้ามาหยอกซื่อๆบ่ใดๆเนาะ
แม่นนะ เพิ่นจะมาแบบโทรมาเยี่ยมมายามเราเนาะเออ
อืม
เป็นจั่งใดชีวิตการอยู่ของเราเนาะ
อืม
เพิ่นก็สิโทรมาเยี่ยมมายาม
ก็ ก็มีอยู่บ่บางคนแบบว่าโทรเข้ามาแล้ว เออ อยากมาหาน้องมิตรบ่จั่งซี้นะมีอยู่บ่
<laughs> ก็มีเนาะ ก็อาจยังโดนเนาะ
โดย
เพื่อเพิ่นจะมาเนาะ เออ ประมาณเออ
อืม
ปีใหม่บ่ สงกรานต์บ่ว่าซั้น
อ๋อโดนเนาะ
อ๋อ
แม่น
หรือว่าตอนอันปีใหม่มาม่อนี่บ่มีบ่
อันนี้
บ่มี
อ่ายังบ่มีเนาะ
อืม แม่นต้องติดตามเบิ่งเนาะ
แม่น
จ้ะ
โดยโดยโดยอันนี้ก็ต้องติดตามความรักของน้องมิตรนำแหละ
แม่น
เพราะว่าจั่งอีกมื้อใดที่เพิ่นจะมี
ข่าวดี
ข่าวดีเนาะ
อ่าข่าวดีพี่น้องเอ้ย
ทางเฮาก็คอยลุ้นนะน้องบ่าวสี
โดย
คอยลุ้นกันไปนำกันแหละ
คอยลุ้นไปนำกัน
โดย
เออ
ถือว่ามาอัปเดตข่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งหั้นแหละเนาะ
โดย
ทางเราก็
ถ้าว่าเอฟ ซี หรือว่ามีอันผู้อยากมาดินนำก็ยินดีต้อนรับอยู่บ่
แม่น มาได้
อ่า
อืม
มาเยี่ยมมายามน้องได้ มาได้
โดยโดยโดย
น้องก็บ่ปฏิเสธเนาะ
เจ้า
อืม
ก็ดีใจเนาะที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจะมาเยี่ยมมายามเนาะ
เจ้าเจ้า
แม่น นี่เราก็ดีใจไว้ก่อน เพราะว่าจักสิมีผู้ใดเนาะ
แม่น แม่น
อ่า ท้ายนี้ทางเราก็สิได้ลาทางน้องมิตรเนาะ เพราะว่าเรานี่ก็ได้โอ้ได้ลมพอรู้จักพอประมาณ
เจ้า
พี่น้องเอ้ย หรือว่าอยากให้ทางเราเข้ามา อ่า อัปเดตอีกบ่นี่ก็ลองติดต่อเข้ามาทางพวกเราได้เนาะ
เจ้า
หรือว่าอยาก อ่า อยากโอ้อยากลมทางน้องนี่ก็ทักเข้ามาเอาเฟซหรือว่าเอา ไลน์ เนาะ ทางน้องนี่ก็พร้อมอันที่จะแจกอยู่แล้วนะ
โดย
อืมพร้อมที่จะให้อยู่เนาะ
อืม โดย
โดย
เจ้าเจ้า
ทางเราก็สิได้ถ่ายเฟซไว้หั้นแหละเนาะ เพราะว่าเผื่อเอฟ
เจ้า
ซี อยากติดต่อหาทางน้องหรือว่าทักลิ้นทัก อ่า รู้จักเรื่องราวของน้องก็ติดต่อเข้ามาทางเราได้พี่น้องเอ้ย
ติดต่อทักทายเข้ามาได้เนาะ
อ่า
โดย
ก็สิบ่กวนทางน้องแล้วล่ะ อ่าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีน้องมิตร
เจ้า สบายด
โดย ส
ี
โดย
บายด
สบายดีเด้อ
ี
สบายดีครับ